กินน้ำแล้วกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวพาคุณตาพาไปเดินเล่นแล้ว ตอนเช้ามาอาบไม่ได้หนาว นี่แดดออกแล้วบรรยากาศดีแล้ว เดี๋ยวก็จะพาอาบน้ำแล้ว ตักบนสูงแล้ว กินเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำนอนลงเลยกินเสร็จแล้วก็อาบนอนลงเลย น้ำไม่ไหลก็เอาขุตักเอา สาดเลยมันเย็น ตักสาดเลยน้ำไม่ไหล โอ้เสียงตด ก็เดินมาแล้ว เดินมาแล้วขี่เล่นแล้ว ทั้งขี่น้องถุงเงินเดินเล่นด้วย มาเปลี่ยนบรรยากาศ ยืดเส้นยืดสายเนาะ น้องถุงเงินของเรา ครับผม ได้บ่นก
ร่างสีห่างว่าหันมิตรเมา ไปทางไหน
<laughs> ยังไม่ได้ไปกำลังสิไปห่าง
ห่างไว้ แรงไม่ค่อยสิไป เออมัน
อ๋อ นี่เจ้าด่างก็มาด้วยเจ้าด่างไม่พลาดครับผมถ้าออกมาในเจ้าด่างก็จะมาประจำเนาะ เจ้าด่าง ด่างก็เป็นเพื่อนถุงเงินเนาะ ไปไหนไปด้วยเจ้าด่างก็ไปไหนไปด้วย มากินต้นไม้ไผ่นี่ มากินไม้ไผ่อ่ะ มาเดินเล่นก่อนสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ร่มๆเนาะร่มรื่นดีนะเย็นดีนะครับผม ทางที่พาน้องถุงเงินเดินมานะครับผมก็ร่มรื่นเย็นดีเนาะ อย่ามันถอยดี ร่มรื่นบรรยากาศเย็นดีดี สบายครับผม ก็พาเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็พาน้องถุงเงินเราเดินเล่นไปเรื่อยๆเนาะ กินยงกินหญ้าเนาะฟานวิทย์ก็จะฉี่ เลี้ยงเนาะวันนี้ให้ฟานวิทย์เป็นคนฉี่เลี้ยงช่วยคุณตาเนาะ พามาเดินเล่นเนาะสักพักหนึ่งเนาะครับผม ชอบกินใบตาลเนาะ ชอบมากเลย ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องถุงเงินด้วยนะครับสวัสดีครับ